สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่ติดตามช่องอัมพวันฟาร์มบ้านพอเพียงคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้มีนัดนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ แล้วก็มาชมนะครับ มื้อนี้เพิ่นภูมิใจเสนอนะครับ เพิ่นเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงมาก็แบบผสมผสานนะครับ เฮ็ดมาโดนปานใดหรือว่าเฮ็ดแนวใดนะฮะนั่นนะครับ เดี๋ยวสิพาไปพูดคุยนำเพิ่นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ก่อนอื่นอยากให้
ถุงมือก็ใส่ข้างเดียว
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับชื่อเล่นก็ได้ครับ
ซื้อน้ำตกจ้า
มื้อนี้ก็ นะครับได้รับเกียรติจากเพื่อนนะครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดมาจักปีแล้วครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงที่เฮ็ดมานี่ครับ
โอ้ 2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วนะครับ
ที่เฮ็ดแน่แน่จริงจังกะ2 ปี
โอ้
เฮ็ดกบเพิ่งเฮ็ดได้ปีนี้
กบนี่เพิ่งเฮ็ดได้ปีนี้ครับ
เพิ่งเพาะได้เนี่ยมาถ่ายดูเนี่ย
อันนี้เฮาเฮ็ดก็มีหลายอย่างเนาะแม่นบ่ครับ
เอาลงเน
ผสมี่ผสานเนาะ
ยกบสองแม่หนึ่งทดลองเบิ่ง
อันนี้คือเป็นกบเนาะอันนี้ครับ
เป็นหวกเป็นเนี่ยมันจะกัดขาแล้วมันมีสองรุ่น
ยังเป็นฮวกอยู่นะครับ
มีกบมันสงสัยมันไข่สองเทื่อ
โอ้อันนี้เป็นสองรุ่นเนาะ
เฮาบ่รู้ว่ามันอันนี้นะเอง
อันนี้เป็นไข่สองเทื่อเนาะครับ
บ่รู้ว่ามันเป็น มันก็เลยเป็นหวกสองรุ่นนะ บ่มันตัวใหญ่ตัวน้อย
อันนี้คือเป็นชุดแรกเป็นชุดที่สองเนาะที่ว่าเฮ็ดประสบความสำเร็จ
แม่ ที่เฮ็ดได้นะ แม่
เป็นปีแรกนะครับพี่น้อง บางคนนี่เพิ่นว่ามันยากเนาะ แต่ว่าก็อยากให้ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับอันนี้เพิ่นก็ยังเฮ็ดใหม่ๆอยู่นะครับ
ตกฟ้าสิลงก็เอากบมาลงลองเบิ่งมันก็เลยเป็น
เนาะครับพี่น้องผู้ใดอยาก ผสมก็ ยามฝนตกก็ลองเอามาผสมเบิ่งเนาะ ผู้ใดมีก็ได้
แยกกบแม่กบผู้ออกจากกัน
นี่ครับอันนี้เป็น นี่กบที่เพิ่นเพาะพันธุ์อีกคือกันแม่นบ่ครับ
นี่ก็
โอ้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง
ชุดแรก แต่ว่าปีนี้เพิ่งเห็นได้
นี่เป็นผลงานของเพื่อนเลยนะครับ
อันนี้ชุดแรกมันกินกันหลายเป็นสองรุ่นนะรุ่นตัวใหญ่
นี่ก็อยู่พื้นที่หนองสนมนะครับตำบลหนองสนมอำเภอวานรนิวาสเนี่ยนะครับ พี่น้อง
คุณอะตัวใหญ่ตัวน้อย
นี่ครับ นี่คือผลงานเพื่อนนะครับ เพื่อนผสมเองเนาะ แล้วก็เลี้ยงเองครับ
มันตัวใหญ่ตัวใหญ่มันก็กินกันไม่สิแหละ
นี่ครับ
ตัวใหญ่กินตัวน้อยไม่สิแหละ
โอ้สิ่งที่ต้องระวังคือต้องระวังมันกินกันเนาะ
ต้องแยกออก ต้องแยกออก
ต้องแยกออกเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะมีผักตบ
ที่ปลูกต้นกล้วยต้นหยังแต่ก่อนมันมีแบ่แบ่กินเบิดปลูกหยังก็ได้
นี่ครับพี่น้องครับ ก็จะเป็นลูกกบเนาะได้จักเดือนแล้วครับนี่
เดือนกว่าละ
ก็เดือนกว่าแล้วเด้อพี่น้อง
ที่เป็นหวกมานี่ที่เป็นกัดหางนี่เดือนกว่า เดือนก็สองสามมื้อนี่แหละ
เฮ็ดจั่งใดคือได้พ่อพันธุ์เองครับปีนี้
โอ้ย
ปกตินี่ไปซื้อแต่เพิ่นบ่ครับ
ลูกหวกมันแพง ลูกหวกแพ
<laughs> ลูกฮวกแพงมันก็อยากลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ
ง
พี่น้อง
เป็นนี่รุ่นที่สองนี่
นี่คือรุ่นที่สองเด้อครับ พี่น้อง นี่ก็ยัง อาจจะยังบ่ใหญ่ปานใดครับ ครับ นี่ก็มันก็ปลูกไว้กินน้ำนะครับ บักนาวครับ
ผสมผสาน
ครับ อันนี้ก็แบบผสมผสานเด้อครับ พี่น้อง นาวก็มีนะครับ
มาเบิ่งหมูโอ้ย
นี่นะครับ มาบัดนี้สิพามาเบิ่งหมูนะครับบัดนี้เป็นไฮไลท์เลยครับ พี่น้อง
เนี่ย
เพราะว่าเพิ่น ได้รายได้จากตรงนี้ถือว่าหลายแล้วนะครับ
ต้นแม่นี่ก็ได้หักอาหารเอาแล้วก็หมื่นหนึ่งเลยละขายลูกคนได้เงิน 3,500
เป็น ส่วนมากเขาจะบ่ได้ขุนขายเนาะ
เพิ่นเก้าตัว บ่ขายลูก
ขายลูกครับพี่น้องส่วนมากเขาจะเน้นขายลูก
ท่านได้ผสมอีกเพิ่นท่านได้อย่างนี้ท่านได้เป็นสัตว์
คือ ขายลูกนี่ก็
แม่นี่เพิ่งได้
อย่างน้อยก็ตัวละ1,500บ่ครับที่เราขายนี่ก็ได้
เมื่อนั้นฝนตกฟ้าฮ้องไฟดับ
โอ้นี่ครับพี่น้อง
ได้มื้อนะได้ตัดเขียวยามมื้อเช้าบ่เห็นหุง ไฟดับ
จักตัวนี่ครับทั้งเบิดนี่
13ตาย2เหลือ11
11
13มื้อนี่ละ
ครับหมูนะแม่พันธุ์ก็ได้
ขอดได้3มื้อ
อย่างน้อยก็ตัวละ1,500บ่ครับ
1,500 1,600แล้วแต่ลูกหมูงามกับ1,800
หมดแล้วขึ้นอยู่กับ
แม
ลูกหมูนำเนาะนะครับ
่น นี่ก็ไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ของคุณ
บ่เหม็นนะครับ พี่น้องบ่มีกลิ่นเหม็นปานใดครับ ส่วนมากก็บ่ได้ขุนขายเนาะแบบได้ลูกก็ขายออกจังซี่เนาะ
นี่อีก3 เดือนนี่สิเฮ็ดแม่พันธุ์ได้
โอ้อันนี้ก็เอาไว้
ตัวแม่สองตัว
นี่ก็มีเลี้ยงไว้นำแน่เนาะครับไว้เฮ็ดแม่พันธุ์
แม่น อันนั้นตัวเถิก
แล้วก็พอ
นี่4 เดือนแล้วเนี่ย
โอ้4 เดือนนะครับพี่น้องนี่
อีก4 เดือนก็ผสมพันธุ์ได้
โอ้ประมาณ8 เดือนนี่คือผสมพันธุ์ได้เนาะ
น้ำหนัก110 โลไปเลย
น้ำหนักประมาณ
อันนี้พ่อพันธุ์จงไว้นี่
110 โลครับ
จงไว้เอานี่มัน
นอกจากตัวแม่แล้วก็มีตัวผู้เนาะ
ขายแม่ไว้ บ่ได้เอาผสมตัวของตัวเองเด้ของตัวเองก็เอาเนี่ยเอาน้ำเชื่ออยู่
ครับ
เอาไว้ เก็บหยังเดือดสิบหยังนี่หยัง
นี่ก็จะเป็น
อันนี้หมูลุ้มนี่
โอ้หมูหลุมก็มีนะครับพี่น้อง
หมูลุ้ม12 โตขายไปแล้ว 6โต
หลากหลายเนาะเฮ็ดเป็นแบบผสมผสานเนาะครับ
เอาขี้เพิ่นขายมีคนสั่งแล้วขี้อ่ะ ขายขี้น้ำเพิ่นไปซื้ออาหารให้แม่เพิ่น12 โตขายไป6 โตเหลือ6 โตไว้เป็นแม่พันธุ์
มันแตกต่างกันจังไดครับหมูหลุมกับหมูนี่
หมูลุมก็บ่เหม็นคอกก็บ่เหม็นโหจุลินทรีย์อาทิตย์ละเทื่อ เหม็นขี้เพิ่นบ่บ่เหม็นเด้
บ่เหม็นครับบ่เหม็น
เห็นบ่ล้างเฮาเฮ็ดใส่น้ำล้างเนี่ยมันจะเหม็น นี่เฮาก็ได้ขี้พร้อม
ครับ
ขายน้ำ
มันจะได้ขี่ขายน้ำ
ในนาเฮาน้ำใส่ต้นไม้เฮาน้ำ
นี่ครับมีแต่ตัวงามๆครับหมูมันก็ได้
เรื่องสิล่ะพุ่นเลยมองกินน้ำพุ่น ซุมนี้ไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ตัวแม่หมด อีก3-4 เดือนนี่คือสมได้
8 เดือนเนาะสมได้นี่
น้ำหนัก100 โล110 โลพุ่น
ครับ แล้ว ค่าหัวอาหารนี่ก็เบิดหลายอยู่บ่ครับ
แม่พันธุ์จะบ่เปลืองแม่พันธุ์กินธรรมดา คือหาคุณน่ะเปลืองอยู่ แต่ก็เหลืออยู่บ่เหลือหลาย
เฮาบ่ได้เน้นขุนเนาะ
แม่น
เฮาเน้นขายลูกครับ ก็เลยลดต้นทุนลงไปได้หลายครับ
เลี้ยงไปจั่งซี้แหละ เรื่อยๆจนกว่าสิพร้อมผสมพันธุ์พุ่นแหละจั่งผสมพันธุ์มัน
แต่ละตัวนี่อ้วนทุกตัวเลยนะครับพี่น้อง
เปิดบ่เฮาบ่อันนี้ปานใด
ครับพี่น้อง
เลี้ยงงัวสองตัวพุ่น
อันนี้หมูหลุมครับนอกจากนั้นก็ยังมีเลี้ยงงัวอีกนะครับพี่น้อง มันก็เฮ็ดแบบผสมผสานครับ แล้วก็บ่ได้เฮ็ดอยู่ในบ้านเนาะครับอันนี้ก็ออกมาอยู่นา ที่จริง เรือนเพิ่นอยู่บ้านก็มีนะครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็บ่ได้อยู่บ้านแล้วออกมาอยู่นาแล้ว ครับ
งัว
มันจะได้สะดวกกว่าเนาะเวลามาเฮ็ดอยู่นามันก็ พื้นที่มันก็หลายกว่าเนาะกับการเฮ็ดอยู่บ้านครับพี่น้อง ครับทางนั้นก็สิเป็น
โปกหญ้าโปกโอ
เลี้ยงงัว้
ยมันก็บ่ทันหญ้าดอก เอาหุ่นบ่ทัน เลี้ยงงัวสองตัวแม่ลูก
เลี้ยง ครับ อนาคตก็เอามาเรื่อยๆบ่ครับงัวนี่ก็ได้ เพิ่นก็สิขยาย
ก็หาซื้ออยู่แต่มันยังทันได้ได้
เพิ่นก็ยังสิขยายเรื่อยๆครับพี่น้อง นะครับ เป็นการเฮ็ดแบบผสมผสานครับให้มันหลากหลายครับพี่น้อง นี่ตรงนี้ก็จะมีสระมีน้ำให้มันกินครับ นี่ก็สร้างรายได้ได้ หลายนะครับ พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นไก่บ้านเนาะครับ อันนี้ก็ได้ มีเบิดนะครับอยู่นี่ก็ ไก่ตีก็มีนะครับ พี่น้อง
ตีก็มี ก็บ่ได้ตีแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ช่วงนี้บ่ค่อยอันนั้นปานใดแล้ว
บ่ได้ไปตีไม่เลี้ยงไว้กินไว้นี่ล่ะ ให้ลูกปลาลานกิน กินปลาน้องกิน
ออกมาอยู่นานี่เกือบ2 ปีแล้วแม่นบ่ครับ
เพิ่งเพาะกบได้ปีนี้ล่ะ
แตกต่างกันอยู่บ่ครับ อยู่บ้านกับอยู่นานี่
บ้านก็อยู่ซื่อๆแหละ นอนเปลอยู่ซื่อๆแหละ อยู่นาก็มีแนวเฮ็ด
อยู่นาก็ พื้นที่มันก็หลายกว่าเนาะ มันก็
เฮ็ดจนบ่ทั่วพุ่นแหล้ว ฮกว่าซั่น
ครับ นี่ครับ ไก่บ้านเพิ่นก็ได้
ไก่มันไปหากินเบิดแหม เหลือเครื่องเดียวนี่นี่
เห็นความหลากหลายเนาะครับ
โอ้ มันอยู่ซุ่มพุ่นเป็นซาว มันดื้อหลายขังไว้
โอ้ ขังไว้นะก็มีเนาะ
ซุ่มห่างเฟืองงัวพุ่น
ครับ พุ้นน่ะ เฟืองงัวเพิ่นก็ กินได้เป็นปีครับพี่น้อง ไก่ก็มีแต่ตัวงามๆครับ
ปลามัน
นี่ครับ ไก่บ้านเป็นหลักนะครับพี่น้อง เพราะว่า นะครับ สามีเพิ่นก็รู้ว่าสามีเพิ่นก็ แต่ก่อนก็เลี้ยงไก่ตีนะครับ เอาไปตีแหน่ก็มีครับ ไก่เพิ่นก็สิหลายแหน่นะครับ หลังๆมานี่ก็บ่ได้ค่อยได้ตีแล้วครับ นี่ก็สิมา เลี้ยงไว้ กินหรือว่าเลี้ยงไว้จำหน่ายเนี่ยนะครับ นี่จะเป็นไก่บ้าน ค่อนข้างหลายเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นการเฮ็ดแบบผสมผสานพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดแต่อย่างเดียวนะครับ เฮ็ดได้หลายอย่าง โอกาสประสบความสำเร็จมันก็จะมีสูงกว่าเฮ็ดอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่ โซนนี้ก็สิเป็น พืชและก็สัตว์นะครับ เป็นปลาเนาะนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็ มีหลายบ่อนะครับ พืชผักสวนครัวก็มีนะครับ โอ้ มะเขือยาวนี่ก็ได้
เขือห้อยจู เขือ เปาะ เขือไข่เต่าเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปกินเลย เอ๊ะ มาเก็บมาแม่
มะเขือไข่เต่าครับพี่น้อง
เขือตะแลก็มีเอ๊ะนะ
ได้การครับ ได้การ ยังงามเลยครับ ผักอีตู่ก็ ต้นงามๆครับ
เกลือปลาให้เบิ่งก่อน ปลาก็บ่อึดกินมันก็เลยบ่ค่อยอันนี้
เนาะแตกต่างกับอยู่บ้านหลายเนาะครับ
แม่น เฮ็ดก็บ่ทั่วดอก เฮ็ดผู้เดียว
บางทีเราก็บ่ได้เน้นรายได้หลายแม่นบ่ครับ
ก็
ก็เน้น
ได้กันนะขายหมูกับ ปลานี่ตึกขายลูกมันก็ได้มีคนสั่งเขาก็บ่มีคนมีเวลาปีกไก่ก็ได้ขาย400-500 บาทนึง ถ้าเขาตึกเขาก็ได้ขายมันตัวละบาท
ครับ
เจ้าเอาเจ้าสั่ง
มีปลาหยังไงครับอันนี้
ตะเพียนปลานิล ปลาดุกก็ยังบ่แม่นบืนนี่เบิดดอก เลี้ยงไปก็บ่ค่อยได้กิน
ปลาก็สองสามบ่อนะครับพี่น้อง
ไว้เบิ่งใน
นี่ครับปลาตะเพียนปลานะเพิ่น
เฮ็ดบ่อกบให้นั่น
นี่ครับอันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดบ่อกบครับในอนาคตครับ ครับระบบน้ำก็มีสาย PE ครับ บริเวณรอบสระก็มีต้นบักฮุ่งต้นนี่นะครับ ผสมผสานไปนะครับ โอ้แสดงว่าสระนี่บ่ได้ขุดลึกปานใดแม่นบ่ครับ
กว่า 3 เมตร
แต่ก็เก็บน้ำได้เบิดปีเนาะ
มองตื้นไว้เฮ็ดให้ปลาไข่นะ
มีหม่องลึกหม่องตื้นครับ เก็บน้ำได้เบิดปีแม่นบ่ครับนี่ก็ได้
ได้ มาให้ทายใกล้ๆปลาก็ได้ ปลาบ่อึดไม่กิน กินน้ำมันพืชเห็นบ่ได้กินผักบุ้งผักหยังนี่มันกินโอ้ มันเป็นขนมอันแรงอยู่ปลา
นี่ครับ นี่ก็โอ้ลูกมันนี่ก็บักหลายนะครับ พี่น้องครับพูดา
ปลาออกลูกเองยังบ่ได้ปล่อยปีนี้
นี่นะครับเลี้ยงปลาไว้กินเนาะ ข้อดีของปลาบ่แม่นปลามันก็คือมันก็สิได้ออกลูกออกหลานแบบนี้นะครับ พี่น้อง เบิ่งเอาโลดลูกมันครับไว้เทื่อเดียวแม่นบ่ครับนี่
เทื่อเดียว
ไว้เทื่อเดียวได้กินตลอดเลยนะครับ เนี่ยมันก็ออกแม่แพร่ลูกเองนะครับ
กุ้งฝอยก็มีเด้
หม่องนั่นก็มีกระชังกบอีกนะครับ ก็เฮ็ดไว้หลากหลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับพี่น้อง อยู่แบบ นะครับ วิถีชีวิตแบบอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ พี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็เฮ็ดไว้หลากหลายครับ
ถ้ากระตื่นกับลูก
ปลาเพิ่นก็ได้ครับ
ตึกลูกปลาไม่ใช่ไว้
ตรงนี้ก็จะเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบครับพี่น้อง
ปลี่เหรอ ปลี่ใช่ไหม
แล้วก็มีลู
เมื่อหลายโตเด้ ปลาเขาตึกใช่ไหมไว้
กปลาเนาะครับ ครับเพิ่นก็สิเอามาไว้ตรงนี้ก่อน เอาเวลาเฮาอันพ่อพันธุ์กบนี่เฮาเฮ็ดจังไดนะครับ
พันผมเวลาฝนจะตกฟ้าที่เอาเขาก็ไปเอาตัวผู้มาใส่ตัวนี้กระซังตัวแม่
โอ้ตัวนี้เป็นตัวแม่ล้วนๆนะครับพี่น้อง
ถ้าว่าเขาตั้งเพิ่นไปด้วยกันเย้ปลาซิวอยากมกอะซื้อ มก
นี่ครับพี่น้อง
ปลาซิว
วิถีชีวิตอีสานเนาะ นี่ก็เป็นปลาซิวอัน
มก
ปลาซิวเอาไว้มกครับโอ้มันจะตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้อง
มกว่า เอาบ่
หมดแล้ว
เส้นไว้นะ
ใส่นี้ไว้ก็ได้ครับ
จะฟังอยากมกกับจับมก
มือเต้นแนวกินครับพี่น้องอยากกินกบก็มาจับกินกบครับ อยากกินปลาก็ไปจับกินปลาครับ
ใจ อยากกินหมูกับบ่กล้าค่ะมันแพง
โอ้เวลา ผสมกบนี่เว้าปันพี่น้องฟังจักหน่อยนะครับ
เวลาฝนสิตกฟ้าจะฮ้องว่ามื้อนี้ฝนสิมาเนาะเฮาก็เอาตัวแม่ออกไป ตัวผู้อยู่กับจุดฝุ่นข้างหลังเฮาก็จับมันใส่จานเอาไปลง เส้นกระชังบกไว้ เฮามีบ่อมีหยังก็ได้แต่ให้น้ำใหม่ เอาน้ำแข็งลงสักต่ำก็ได้เปิดน้ำใส่ใหม่
ครับหลังจากนั้นเด้ครับ
ท่วมประมาณฝ่ามือหนึงนี่น้ำบ่ได้เอาหลายเด้ เฮาก็เอากบลงเลยตื่นเช้ามาเฮาก็เอากบออก7
อืม
โมงเช้า
ครับ
มันก็เป็นก็เพิ่งเฮ็ดได้ปีแรก
โอ้บ่ยากเนาะ
ก่อนก็เฮ็ดแล้วก็บ่ได้เอาแม่เอาพ่อมันออกที่นี่มันก็บ่มีไฟจักเทื่อเฮาบ่รู้
ครับ โอ้ต้องเอา
ก็เบิ่งใน YouTube บัดที่นี่เขาบอกว่าให้จับตัวผู้กับตัวแม่ออกเลยตื่นเช้ามา
แต่ก่อนนี่ผู้ใดก็ว่ามันเฮ็ดยากเด้อพี่น้อง
จับออกมันก็เลยเป็นตัวให้บัดนี้เป็นหัวให้
แต่ก่อนมีผู้ใดก็ว่ามันยากเนาะผสมกบนี่ก็ได้ พอมาเฮ็ดเองมันก็บ่ยากปานนั้นครับพี่น้อง
ลูกคนนี้
อย่าลืมเด็ดขาดคืออย่าลืมเอาพ่อกับแม่มันออกเนาะครับ
นี่ออกลูกใหม่นี่นี่ เห็นบ่
ครับลูกปลาก็
ลูกปลานิลนี่มันจะซ้ำนี่หลายนี่ กุ้งก็มีกุ้งฝอย
บ่จำเป็นจะต้องซื้อปลามันมาเลี้ยงครับพี่น้อง ซุมื้อนี้คันหัวอาหารบ่ถึงก็ใหญ่ยากเนาะปลาก็ได้ ถ้าเราสิเน้นกินนี่ก็ซื้อปลาบ่มันมาเลี้ยงก็ได้ครับพี่น้องแต่ปลาเป็นมันก็ประมาณ 4-5 เดือนก็สามารถ ได้ลูกออกลูกออกหลานได้คือกันครับพี่น้อง นี่ครับ เพราะหลังจากมันออกลูกแล้วก็สิเป็นฮวกเนาะ
ถูกป่าวุ่นวันวุ่นวันอยู่พุ่น
กบ ครับพี่น้อง
บ่ทันได้เอาไม้ขึ้นไม้เฮ็ดกระสร้างกบแต่ก่อน
เวลามันอันเป็นฮวกกะถ้าจะเข้ากับเป็นอันนั้นเนาะบัดนี้เป็นโตเนาะลูกกบ
เป็นฮวกแล้วมันก็กัดหาง
ใส่ ก็ใช้เวลาประมาณ
ก็ใช้เวลาโดนเด้เธอจะกัดหาง เป็นฮวกเป็นไห้มีน้อยๆที่แรกก็บ่รู้ว่ามีลูกฮวกคิดว่าเฮ็ดบ่ได้แล้วที่หนีบอยู่ไปอยู่มาอีหยังยิ้มยำยิ้มยำนี่ก็สั่งมาเบิ่งหยังมีแต่ฮวกกบ
ครับถือว่าเพิ่นก็
สำเร็จ
สำเร็จแล้วครับ ในการเพาะพันธุ์กบครับ
เดี๋ยวจะเอาอีก เอาอีกเป็นรอบเหยียบร้อยขวางเด้อมันจะรู้ เอาเป็นรอบเอาชุดนี้เฮาเอาชุดนี้เอาเฮาก็เอาชุดนี้ใส่ให้มันมีกบหลายรุ่น ปลามันบ่เข้ากระดุ้งเลย
เพราะว่า มันก็ได้รายได้นะครับกบนี่ก็ได้ เขาก็ขายตัวละบาทพุ่นนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่อยากลองผสมเบิ่งก็ลองเบิ่งก็ได้นะครับเด้อผู้ใดที่มีกบเลี้ยงอยู่ มันจังบ่ต้องไปซื้อแต่เพิ่นนะครับพี่น้อง ครับปลาเพิ่นก็ได้
มันบ่ได้เอาไม้ขึ้นมันเอาขวางมันทางอยู่ขวางทางปลาอยู่
แม่นเบิดครับ เอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ประมาณนี้แหละครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับที่ให้ความรู้นะครับมื้อนี้แล้วก็พามาชมสวนเด้อครับพี่น้อง ครับปลาเพิ่นก็
โอ้ ยมันบ่เข้ากลางคืนแม่มันเข้าดี
มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ครับ
ยามแลงน่ะมันเข้าดี
ช่วงนี้ก็ปลาก็จะวางไข่ครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แหละครับขอบคุณและสวัสดีครับ